มานี่ก็ลูกพี่ขุนดันกันจะคลิป ใกล้เต็มแล้วละสามเลยนี่ก็ได้ อีกประมาณจะ ร้อยก็รถกนาสิเต็ม ยังยังยังพี่เด้พอสิเราก็ สามันลึก มาลูกพี่อุ้ยมาไอ้รอโต ขั้นกันไงเสียงกันเสียงกันไง มาแล้ว ลั่นทุ่งมาแล้ว ถึงวะ ถึงจุดหมายวะ อืม อือ อือ ไป โอ้หอด หอดมองรีบ โบยโบกมันนี่ได้หอนได้หอนแดดไม่นั่งให้คอยเศร้าเมื่อยกัน เศร้าเศร้าเมื่อยแดด มาแล้ว หายไปหลายวันบาดเจ็บหนัก เพราะว่าเพราะว่าอยู่เสียงมันดังแปลกๆปืนมันแตกเนาะ ที่แรกว่าแต่กากบาทมันกากบาทไปแล้วพอ มาขุนเดช จะไปจมใส่ป้ามันนี่ มาเจ้าจมแก่ได้เจ้า หาวาได้แล้วสิวาได้ที่ไปดึก ดึกดึกป้าดึก เอื้อ พ่อพี่พ่อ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  โอ้ ยังเท่เลย ยังนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่ะยกหน้าให้เบิ้งบ่ป๋า ยกหน้าให้ดูหน่อยไหม อ่ะ ไม่ได้ดำดำมันสูงขนาดนี้ ดำได้สูงมาก มาเบิ้งมาเบิ้งบังเบิ้งบังไฟบังไฟสวยกำลังมาพุ่น จวดขนาดได้บังไฟสวยว่าแต่ติดไฟจิ้วโดดเด้บ่ บ่ได้ทางบ่ได้สู้เด้ จวดอย่างเดียว อันนี้บังไฟสวยเขาว่า นะมาแล้ว อืม ส่วนคันนี้ใส่ใส่แก๊สบ่มีควันน้ำมู ควันไม่มีเด้ จุดเตาแก๊สมา เดี๋ยวดูพี่ อย่าเบิดดูพี่เหยียบอีกใจหนึ่ง อีกใจหนึ่งพี่อีกใจหนึ่ง หายใจง่ายไว้หายใจไว้ หายใจไว้ดูพี่ หายใจไว้พี่หายใจไว้เออโอ้ยเกือบฮอด อีกหน่อยเดียวแต่ว่าเอาละยกได้ที่เขา ใครก็อยู่พี่อยู่ มันใส่บ่เท่ากันเด้บางคันสามตักบางคันสี่ตัก แล้วแต่คนมัก สามตักนี่คือตักละสิบบาทสามตักก็สามสิบบาทสี่ตักก็สี่สิบบาท ขั้นเหนียวสามตักนี่ เอาสี่ตักเขาบ่หอดแล้ววะบ่หอดบ่หอดเบืองแห้ง เบืองน้ำมันแล้ววะ เอาสามตักเอาง่ายๆลดไปสิบบาทนึงดอกแล้ววะ ถ้าใส่มาสี่ตักนี่ น้ำมันเกินสิบบาทแล้ววะ เอาสามตักเอาสามสิบพอบ่ต้องใส่หลาย มาแม็กทอด แม็กทอดหนึ่งเส้นแม็กทอดสามหรือสี่แม็กทอดก็น่าสิสาม มาถอยถอย นี่ล่าให้ ถอยเข้ามาซ่อนสองยังไงเลยนะทาง ว้าวว้าวส้นเขาได้ลูกพี่ ว้าว เกี่ยวไปใส่อีก เออ นะ กระแกกเขาเกียร์ถอย เฮงไหน ว่า ว่า ใส่สโลดังกักคนนึงเออ ซ่อนสองแล้วเนี่ยจานใกล้กันมาแล้วคุณจานใกล้ไล่มาแล้วเร็วลูกพี่เร็วเร็วพี่เร็วเขาแซงแล้วคุณนะ เขาถอยแซงกันแล้วคุณเขาจะไล่ด่ากันมาแล้วคุณ เขาจะหอดก้อนเจ้าเด้ ฮะเขาจะหอดก้อนระวังสองคันเนี่ยเอา เอา คันนี้เขาก้อนเนี่ยเอา เอา เอาเขาจะเออ จานใกล้บ่หอดแล้วบาดนี้ เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งบ่หอด สู่จานแม็กบ่ได้ ว้ายกเลย พอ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  เก่งก็เก่งเด้ แม็กทอดบ่ธรรมดาเด้ ไก่จ๋าไปไม่ถึงไก่จ๋าเอาเครื่องเดียวก่อน อันนี้สี่ตัก อันนี้สามตัก นั่นนั่น นี่ดอกงับงับเฮ็ดหยังบ่ เออ เออ เออเอาอีกอีกบาทหนึ่ง มันติดกระบะดำเรายกบ่สูง มา เร็ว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  ว่า เลย บ่แล้ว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 เลย แหมบ่มาอีก บ่เสียวันเบิดเลยแล้วว่าหนักๆอยู่แล้วว่า แต่ว่าบ่เบิดอีหลีของเราน่ะ ไปไปไปมันเบิดแล้วไปไปเออดำให้ขึ้นลงเร็วเถอะพี่ว่า อืม เอาไปแซกกระบะไป โอ้ยังเต็มอยู่ <laughs> เต็มเต็มอยู่ ห้องแม็กทอดเต็มกระบะได้เลยว่าหัน เต็มกระบะเลย อืม บ่หอดแล้วบ่ลูกพี่ฮอดแล้วติ ยังบ่พอยังบ่พอไป อันนี้ก็สามตัก อืม พอลูกพี่พอ ไอ้ล้อโตมาอีกแล้ว เอ๊ะ ว่าอยู่ลูกพี่หนุ่ยขนาดมาเดี๋ยวล้อโตมาสองรอบพี่หนุ่ยเขาก็มารอบเดียว ล้อโตมาอีกแล้วได้เปรียบหมู่เลยคนเอือ เออ ไปไปเบิ่งไฟลานฟังคุณเฮา เบิ่งไฟลานที่ขึ้นแล้วฟังคุณ เอาพี่ เริ่มบ่ฮอดแล้วเด้ เริ่มบ่ฮอดแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเด้ เดี๋ยวไปสำรวจดินก่อนมันเป็นอะไรคือบ่ฮอด ดินมันน่าสิปูได้บ่ พอปูเลย บ่ปูเลย มันแห้งพอปูได้อยู่ เริ่มหนืดมาอีกแล้ว มันมาฮอดนี่ไหม เนี่ย พอได้ลูกพี่ เฮ็ดหยัง เดี๋ยวลูกพี่แล้ว ปูทางไหมก่อน จะอะไรลูกพี่เฮ็ดหยังมัน ฮะเฮ็ดหยังมัน ไปหยัง ดัดกระบะมันไม่เตะ โอ้กระบะที่ดึงมันออก คือบ่ลูกพี่ดึงออกให้ เอ้า เอาเข่าเรือออก
อย่ายืนรถไถมาทั้งพี่เอก
ไม่หลังมันดีกว่า ขึ้นกองดินแล้วป้าเอ้ย ดึงออกก็แม่นบ่
เออครับ เรื่องข้อต่ำตึงไม่อ่างออกเลย
ว่ามันที่สอดได้น่ะ เออ เออ ว้าวว้าว บ่ได้ยังบ่ยังว่าเขาเด้ มันต้องดึงออกได้จัน จ่วย มันต้องดึงออกไหมมันต้องดึงไว้ดิ โอ้เสามันขาด ไปไปต่อ นี่นั่นไปกันดอก เอามาถึงว่าบังไฟบังไฟลานมาถึงนี่ อืม บังไฟลานว่างมาถึงนี่ เออ ดูแต่ไหนเห็ดไปดอกพี่น้องเอ้ยวุ่นวายวุ่นปุ้ยไปคลิปหน้าพอกันไหม เดี๋ยวพี่เราปูทางไหมก่อน เดี๋ยวบอกถามหาดินแห้งก่อน ไปดินแห้งกับลูกพี่ก่อนมีหรือเปล่าดินแห้ง ทีนี้จบไปแค่นี้ก่อนก็ได้